พริกต้นนี้ที่ป้าวารีได้ทดลองนะคะ ทดลองใส่กล้วยแล้วก็ใส่ไข่ ออกลูกเวอร์เลย ได้ผลค่ะ ได้ผล โตมากเลยนะ อันนี้คือตัวอย่างละสองต้นเนาะ มันออกลูกจนเต็มต้นเลย กำลังติดลูกค่ะ ที่ดอกมันเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลอะคือลูกมันนะ ต้นนี้ออกโตแล้วค่ะ นะ นี่ โตแล้ว ผักชีลาวค่ะ ผักชีลาวนะ ป้าวารีปลูกทำพันธุ์ เพาะไว้ค่ะ เพาะไว้เป็นกระถางแบบนี้ เพาะเสร็จแล้วเราก็ย้ายลงกระถาง หรือย้ายลงปลูกในแปลง ต้นมันจะโต อันนี้คือพันธุ์ไทยนะเนี่ย